โบ๊ะใส่เข้าไปมีการอะไรบ้างกันเจ็ดกันเจ็ดก็ใส่ใส่ไปเลยครับแค่หนึ่งไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายใส่ยันสิบกดไม่ติด กันเจ็ดกดไม่ติด กันเจ็ด กดไม่ติด กันเจ็ด กด ไม่ติดไปกดแม่มแล้วครับผมช่างมันนะครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Shipdont Channel นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่นะครับหรือเป็น Yulgang ที่เพิ่งเปิดใหม่นั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาทำการรีวิวตัวละครแล้วก็แนะนำเรื่องการอัพปานิดนึงเพราะเพื่อนๆหลายคนถามมากันมากนะครับใน live stream นะส่วนใครที่จะเติมเงินก็อย่าลืมสปอนเซอร์ใจดีของเรา Pay to Win Top Up เติมด่วนเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันอีกด้วยนะครับลองทักไปถามดูนะว่ามีเติมเงินกับ Yulgang หรือยังนะครับส่วนเติมเกมอื่นๆสามารถเติมได้เลยด้วยผ่านระบบอัตโนมัตินะครับกับ Pay to Win Top Up เรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับก่อนที่จะเข้าเรื่องเดี๋ยวเรามารีวิวของสวมใส่ในตัวก่อนก่อนนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างเปิดของสวมใส่มาทำไมมันเด้งขึ้นไปข้างบนล่ะครับพี่อ่ะอย่างนี้ครับผมใส่ทวนท็อปหกสิบบวกสิบเอ็ดนะครับแล้วก็ต้มหูกะโหลกที่เป็นเวลเจ็ดสิบนะก็คือเป็นอัพขั้นมาแล้วอัพขั้นสองบวกสิบ สองข้างแหวนอัพขั้นสองมาแล้วบวกสิบ สองข้างนะครับเหลือสร้อยอย่างเดียวที่ยังไม่เข้าเซตเป็นเซตประดับเจ็ดสิบนั่นเองที่ผมใส่ต่อมาก็มาดูอ่ามาดูทวนก่อนเลยกันนะครับทวนนะครับก็ออฟมาเป็นด้วยโจมตีวิชานะครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ ยี่สิบ สิบเก้านะครับแล้วก็บวกสิบเอ็ดเนาะอ่าก็จะได้ลมปราณทั้งหมดสอง สองเพิ่มเพิ่มสองนะครับ option ธาตุเป็นธาตุไฟเลเวลแปดมันก็เลยทวนมันจะติดไฟแบบสวยงามวุ้งวิ้งแบบที่คุณเห็นอย่างเงี้ยดูดิเนี่ยทวนติดไฟนะครับโคตรตึงอ่ะต่อมานะครับมาดูที่เสื้อเสื้อก็เสื้อเจ็ดสิบพัฒนาสองนะครับคราฟมาติดนะดวงดีได้มาฟุกๆนะครับกดทีเดียวแม่งได้เฉยตอนแรกผมกะจะไม่เปลี่ยนนะเพราะว่าใช้เจ็ดสิบยาวเออใช้หกสิบยาวก็ได้อ่ะแต่ฟุกมาได้แล้วก็เลยเอาเอาไว้ก็เลยใช้ไว้ก่อนนะครับก็เป็นการแปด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 เจ็ดนะครับผมแล้วก็ออฟเป็นหินน้ำหินน้ำเนี่ยจะดีกับทวนเราตรงที่ว่ามันจะแบบทำให้โกรธไวขึ้นอีกอะตีไม่ขึ้นเป็นข้อเป็นข้อเป็นข้อเลยครับเราจะเหมือนจะโกรธตลอดเวลาเราจะคลั่งตลอดเวลาเหมือนคนคลั่งรักอะครับเออโคตรดีเดี๋ยวผมว่าจะอัพต่อเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับนะเดี๋ยวลองมาติดตามได้ใน live stream นะครับเดี๋ยวกดใน live stream นะครับแล้วก็ต่อมาก็เป็นถุงมือเจ็ดสิบนะครับก็กันเจ็ดเจ็ดหกนะทำสัวๆไปเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนตอนแปดสิบนะครับอ่าตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ตามนี้เลยนะครับสองข้างบวกหกบวกเจ็ดก็ข้ามตามมีตามเกิดใส่ได้อะไรก็ใส่ได้ก็ใส่นะครับรองเท้าก็เหมือนกันนะครับส่วนเกาะเนี่ยเกาะยังเป็นหกสิบห้าอยู่เจ็ดสิบห้ายังออฟไม่ติดนะครับออฟไม่ติดยังออฟไม่ติดนะครับก็เลยยังยังเก็บไว้อยู่แต่ไฮไลท์จริงๆของตัวหลักและตัวละครเราตอนนี้ก็คือเซตเซตประดับนี่แหละมันตึงมากคือถ้าใครแนะนำใครจะทำเซตประดับเจ็ดสิบนะครับให้มาเริ่มทำที่ต้มหูก่อนนะหูกะโหลกเนี่ยแม่งโคตร โอ พี เอา โอ พี ไงดูนะคือหูกะโหลกเนี่ยมันบวกอยู่แล้วสองใช่ป่ะถ้าคุณตีบวกเจ็ดมันจะบวกอลมปานอีกสามคุณตีติดบวกสิบมันบวกสี่ สองข้างแม่งบวกลมปานแล้วทั้งหมดสิบส สอง บวกทวนอีกสองเป็นสิบสี่โคตรตึงส่วนถ้าจะทำแหวนก็ได้แหวนเนี่ยมันแต่มันบวกมันบวกไม่ค่อยเยอะครับแหวนมันบวกแค่ Attack เองเนี่ยไหมนิดเดียวเอง Attack กับ Damage สิบห้านะครับเพิ่มเติมสิบห้าถึงตีบวกแล้วอัตราการก้าวหน้ามันแบบไม่ค่อยได้ว้าวเท่าไหร่ไม่ว้าวเหมือนกับแบบไอเนี้ยไอหูกะโหลกนี่แม่งแบบโคตร โอ พี อ่ะอ่ะแล้วก็เซตมันก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับสามารถเลือกได้สองเซตนะเซตอุปกรณ์เนี่ยสามารถเลือกสองเซตมีเซตกันวิชากับเซตอ่าป้องกันเอาไว้ฟาร์มนะตีมงตีมอนบวกวิชาตีตีตีมอนนะครับก็แล้วแต่เราจะเลือกนะผมเลือกเซตฟาร์มก่อนแล้วกันนะยังไม่ค่อยได้ พี พี ผมก็เลยซัดสุดแม่งเลยครับบวกสิบไปสองข้างปานผมตอนนี้บวกอสิบสี่ไหนๆก็บวกอแอคละมาดูปานกันเลยแล้วกันนะครับเข้ามาถึงปานนะครับตอนนี้ปานเลเวลสามสิบสี่แต่ปานยังสามารถดันได้มากกว่านี้อีกนะจากหินแฟชั่นนะครับแล้วก็หินสองคุณสมบัติที่จะใส่ในอาวุธได้นะครับเดี๋ยวรอฟันหินอาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมทำให้ดูนะอ่าเดี๋ยวก็มาอัปเดตอีกรอบหนึ่งอาทิตย์หน้านะครับอ่ามาดูปานก่อนเรื่องปานเนี่ยเพื่อนๆถามมาเยอะมากนะครับการอัพปานอ่ะง่ายๆเลยครับคุณอัพแค่นี้เองโยกย้ายปฐพีเต็มเลยก็ได้ยี่สิบนะครับแล้วค่อยมาอัพปั๊บอัพปานระฆังทองเต็มยี่สิบหรือจะอัพปานโยกย้ายสิบระฆังสิบโยกย้ายอีกสิบระฆังอีกสิบก็ได้ให้มันเต็มนะครับหลังจากอัพเต็มแล้วมาอัพปั๊มยาหนึ่งเพื่อที่จะเอา สิบเปอร์เซ็นต์ ในการฟื้นฟูถ้าอัพสองไม่คุ้มเพราะมันจะเพิ่มแค่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เองมันน้อยเกินไปไม่คุ้มมากๆนะครับหลังจากนั้นแล้วก็มาอัพจิตโทสะกับพายุข้างสลับกันเลยเลเวลต่อเลเวลหรือเลเวลหนึ่งมาได้สองปานคุณอัพไอ้นี้หนึ่งไอ้นี้หนึ่งได้เลยนะครับอัพสลับกันจนเต็มยี่สิบหลังจากเต็มยี่สิบแล้วเรายังไม่สามารถอัพปานหกสิบได้เรามาอัพตัวนี้ก่อนนะครับ นี่ป้องกันด้วยกังฟูหรือว่าจะเก็บสะสมไว้มาอัพตอนหกสิบทีเดียวก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าตัวละครเรายืนมอนที่เราฟาร์มไหวหรือยังถ้ายืนมอนฟาร์มไหวแล้วมาอัพปานกังกันกังฟูเลยครับก็คือกันกันวิชานั่นแหละเอาไว้ พี พี ลงกิจกรรมต่างๆเพื่อที่จะเก็บหินจากกิจกรรมต่างๆหินธาตุมาออฟตัวละครเราจะได้เก่งขึ้นอีกด้วยนะครับหลังจากอัพตรงนี้เต็มแล้วสามสิบสี่ผมจะอัพตรงนี้เต็มก่อนนะครับยี่สิบแล้วก็มาอัพตรงนี้ต่ออ่าประมาณนี้นะสำหรับปานนะครับส่วน skill ไม่มีอะไรมากมายเลย skill เนี่ยมันอัพได้ทุกอันนะครับพยายามเปิดทุกอันนะครับมันจะเพิ่มกังฟู สองเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งไอตัวเนี้ยมันหาได้เยอะอยู่แล้วคุณสามารถไปซื้อไอยาเซียนเขียวอะที่มันได้มาจากแบบได้มาจากการซื้อกดใช้แม่งให้หมดอะครับเนี่ยคุณใช้ให้หมดไปเลยหรือว่าใช้ทีละสิบก็ได้บวกไปครับค่าฝึกฝนบวกแป๊บเดียวแม่งเต็มเต็มเอียดหลายคนเห็นของแบบนี้อยากรู้ว่าเติมเท่าไหร่เปิดเลยไม่ต้องแอคแอปอะไรทั้งนั้นนะครับเติมเงินสะสมไปทั้งหมดประมาณ สามหมื่นแปดร้อยเก้าสิบสอง บาทแต่ตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าผมเติมแล้วไม่มันไม่ได้ใช้ในการคุ้มค่าที่สุดเพราะผมเอาไปใช้บ้าๆบอๆเล่นให้คนดูดูด้วยเนาะ ก็คือแบบไปตีบวกมั่งแหละไปข้ามอาวุธแม่งไร้สาระจัดอะคือถ้าเราไม่ข้ามอาวุธบวกสิบเอ็ดนะนะทำตัวไปได้ไกลกว่านี้อีกเยอะมากเลยครับผมแต่ช่างมันเถอะครับนะก็ถือว่าเป็นความสนุกของคนดูไปนะครับอ่ามีอะไรที่ต้องรีวิวอีกไหมก็ไม่มีอ่าสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะครับตอนนี้ของผมเป็นเพนกวยเพนกวินนะครับเพื่อที่จะเอาตีหมู่ แต่ผมมาคิดคิดดูแล้วกว่ามันจะอัพตีหมู่ได้ ถ้าเราไปใส่ Phoenix อะทำให้เราปิดมอนเดี่ยวได้ไวขึ้น อาจจะดีกว่าก็ได้ อาจจะนะ แค่เป็นความคิดผมเฉยๆนะครับ ผมก็ยังไม่เคยเล่นไปลึกจนถึงแบบบนๆแบบแบบแม่งแบบเวลร้อยเวลเก้าสิบอะมอนมันยังเป็นหมู่อยู่หรือเปล่า ถ้ามอนยังเป็นหมู่อยู่โอเคอัพเพนกวินดี แต่ถ้ามอนมันยังเป็นเดี่ยวหรือว่าเป็นแบบเป็นแบบณตอนนี้ผมว่านะคุณเอา Phoenix ให้มันตีเดี่ยวแบบโบ้งเดียวให้มันหงายท้องไปเลย แบบเน้น damage แรงๆเลยก็ได้นะครับใครที่ยังไม่อัพเพนกวินก็ลองไปทำดูแล้วกันนะ อันนี้ก็เป็นแค่ความคิดของผมเฉยๆนะว่าเออไหนๆเราก็เดี่ยวแรงแล้วเราก็ใส่เดี่ยวไปเลย ใส่เดี่ยวไปเลยก็ได้นะไม่ผิดนะครับแต่ไม่ต้องซีเรียสอะไรเดี๋ยวมีสัตว์เลี้ยงกาชามาตึงกว่านี้อีกใครอัพไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับก็อัพตัวเดิมต่อไปนะดีที่สุดไม่ต้องไปย้ายส่วนใครยังไม่อัพดูก็ลองดูนะครับสำหรับใครที่เล่นทวนนะผมว่าตีเดี่ยวให้มันตายไวๆอ่ะจากที่เราจำเป็นต้องหลายฮิตอ่ะมันก็คือแบบลดฮิตลงนะเออก็ได้เหมือนกันนะหรืออัพเพนกวินแล้วก็อัพเพนกวินไปนะครับส่วนต่อมาไปที่แฟชั่นแฟชั่นของผมตอนนี้อยู่ที่เลเวลสิบขาดอีกเจ็ดนะผมจะได้แฟชั่นเลเวลสิบเอ็ดนะครับแฟชั่นที่จะบอกว่าโคตรตึงที่คุณควรใช้คือตัวนี้เลยนะได้มาจากกิจกรรม โอ บี ที นี่กิจกรรม โอ บี ที ของคุณแต้วนะครับสมบัติล้ำควยล้ำค่าเนี่ยไปแลกมาซะ สองพัน นี่แบบบวกโคตรโอเวอร์แอคอาร์สมาร์ทด้วยสมาร์ทด็อกยังไม่รวมที่มึงแลกไอ้นี่มาอีกแบบบวกอีกแบบบวกยับหมาโคตรตึงนะครับแลกไอ้พวกนี้มาครับแม่งโคตรดีโคตรคุ้มนะครับใช้ได้สามสิบวันก็โอ้โหตีกันตีกันมันแล้วอ่ะอ่ามีอะไรอีกไหมสำนวยสำนักไม่ต้องมีอะไรศิษย์อาจารย์ผมยังไม่ได้รับใครเลยผมเพิ่งเจ็ดสิบห้าก็คร่าวๆจะเป็นประมาณนี้แล้วกันอ่ะดูตัวละครเราคุณสมบัติตรงนี้จะ Attack แปดร้อยห้าสิบกันอยู่ที่หนึ่งหนึ่งเก้าแต่ว่าถ้าอยากให้ได้ หนึ่งพันสองร้อย ก็ไม่ยากครับเพียงแค่กดคลิกเข้ามาตรงนี้แล้วก็ออฟตรงนี้ให้มันครบโบ๊ะใส่เข้าไปมีการอะไรบ้างกันเจ็ดกันเจ็ดก็ใส่ใส่ไปเลยครับแค่หนึ่งไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายใส่ยันสิบกดไม่ติดกันเจ็ดกดไม่ติดกันเจ็ดกดไม่ติดกันเจ็ดกดไม่ติดไปกดแม่มแล้วครับผมช่างมันนะครับเดี๋ยวค่อยมาตีบวกต่อให้คนดูดูใน stream แล้วกันโอเคสำหรับวันนี้การรีวิวตัวละครคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับก็จริงๆอยากมาแนะนำเรื่องเซตประดับนั่นแหละจริงๆอยากจะมาแนะนำเรื่องเซตประดับนะครับใครที่จะทำเจ็ดสิบนะทำเซตเจ็ดสิบทำตุ้มหูก่อนคุ้มมากส่วนใครที่ทำสร้อยแล้วก็ลองมามารีวิวมามาคอมเมนต์ได้ว่าคอมเมนต์ว่าเออสร้อยมันบวกอะไรก็แนะนำประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับมามารีวิวตัวละครคร่าวๆอัปเดตตัวละครเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะทำเรื่อยๆนะตอนที่แปดสิบแล้วเดี๋ยวผมทำของมาใหม่ผมก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะครับส่วนใครที่สนใจรับชม live stream ก็ติดตามกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนฝากสปอนเซอร์ใจดีอย่าง Pay to Win Top Up กันไปด้วยครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ